ได้เวลา
Not this time. Sick 'em, Torgal.
เนี่ยดูสิเขาใช้แอโรกา
There, boy. Get him, boy.
ไม่ถ้าโหวตเกินไปเกมที่อยากจะเล่นมันไม่ได้เล่นไง
Sick 'em, Torgal. Get him.
ล้มแล้ว
There, boy.
วายไม่มีวายบินครับไม่มีวายบิน
Sick 'em, Torgal.
มีแค่โพชั่น อ้าวเฮ้ย ฮะอุลตร้าแมนเหรอ
Where is he?
เขาอยู่ไหน
Won't ask again.
จะไม่ถามเป็นครั้งที่สองนะ เจ้าต้องชดใช้ แอโรซอฟอันนั้นมาลงเท้าไม่ใช่เหรอ <laughs> หลบนี่สิ ไอหมอบ้าเอ้ย โอ้มึงทำน้องอ่ะ ยิงน้องอ่ะ ทอเกิล ยิงน้องอ่ะ ร้องไห้ไปเถอะ
There's no one to save you now.
ไม่มีเหลือใครให้ช่วยแล้ว มันทำน้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวนี้ใช้มนต์น้ำเงินไม่ใช้มนต์น้ำเงิน มาใช้เวท ลม แอโรเรน ก็ยิงจังเลยมึงลงมามะ ไม่ได้ โอ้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  เจก็ถึกเกิน
Time to join your pet.
ได้เวลาไปเจอสัตว์เลี้ยงแกแล้ว พระเอกหน้าเปลี่ยน ไม่พระเอกตอนโตไง เอาลามูมาเลยลามูหลับไปเมื่อกี้ไง
Stay down.
นั้นอยู่เฉยๆซะลามูหลับเมื่อกี้ไง ลามูหลับไปแล้ว คุณเฟิร์สสวัสดีนะครับ มา ไม่นะโดนจับซะแล้ว เออเหือ อะเหือ ภาคนี้มีมนต์อสูรไหม มีครับเนี่ยแหละมนต์อสูร ดวงไม่ดีเลยนะเอ้ยน้องยังอยู่ น้องยังอยู่เนี่ยแหละครับมนต์อสูร บ้าเอ้ย โอ้โหคอมโบดีมาก ดีมากเจ้าโทโก้ นี่แหละอสูร เออ น้องอย่างโหดเลย
Sick 'em, Torgal. You know what to do, boy.
เอาโอดินฟันเลย โอดินมาจากไหนแล้วพี่ อ้าว
Get 'em, boy.
โอ้ย โอ้ย
Don't let them get away.
จะจับอะไรโหโอ้โห โอ้แม่ง combo ว่ะโอ้แม่ง combo ว่ะ เอาแยะมันจับอีกแล้ว เฮ้ยมันพายุ โอ้โหแม่งพายุ มันพายุ ไม่เอาพายุ เรียบร้อย55ใช่ไหม56ครับ56นะครับคุณแอนสวัสดีนะครับ เหนื่อยวะ แต่สู้แต่ละที Rising Flame เฮ้ย น่าใช้ อันนั้นต้องไปหาดูเองฮะ